ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำการ ปลูกเงินไหลด่างชมพูเพิ่ม ในแปลงค่ะ อันนี้นะคะคือต้นแม่พันธุ์เขา ก็จะมี ไม่ค่อยมีสีสันอะไรที่สวยงาม เริ่มแรกเขาจะเป็นแบบนี้ค่ะ ไอ้ต้นนี้เราจะเอามา ปลูกเพิ่มในแปลงที่มันว่างนะคะเพื่อว่า เราจะได้ใช้พื้นที่ให้คุ้ม อันนี้เพียงแต่แค่เราแหวก เนี่ยค่ะ แล้วก็ตั้งลงไป แล้วก็กบค่ะ เริ่มแรกเขาก็จะมีสีสันอยู่แค่นี้ค่ะ คือจะไม่มีสีที่ เด่นลวดลายที่สวยงาม แต่ถ้าว่าเขา ปลูกไปสักประมาณอันนี้แปลงนี้เราปลูกมาประมาณ5 เดือนแล้วค่ะ สีเขาก็จะเริ่มมาแล้วค่ะเนี่ย ยิ่งเราตัดสีเขาก็จะยิ่งเข้มขึ้น แล้วอยู่ที่ปุ๋ยด้วยค่ะ ปุ๋ยของทางร้านนี่นะคะทางสวนเนี่ยเราจะใช้ปุ๋ยออสโมโคส ใส่ไปที่ข้างๆต้นค่ะ แล้วก็จะใส่ฉีดด้วยปุ๋ยที่มันเน้นสี ปุ๋ยดอกอะค่ะ ปุ๋ยดอกทุกตัวใช้ได้หมดเลยค่ะตัวเนี้ย อย่างต้นนี้นะคะคือ กิ่งก้านเขาได้แล้วเราก็จะทำการเซาะเขาขึ้นมา เซาะเขาขึ้นมาค่ะการเซาะนี่ก็คือ จะต้องเอามีดนี่ค่ะหยั่งลงไปให้เขาได้ติดรากลงมาด้วย เนี่ยค่ะ เวลาเราเอาไปใส่กระถางเนี่ยนะคะเขามีราก นี่ค่ะ เขามีรากเขาก็จะ สามารถที่จะ เจริญเติบโตต่อไปได้เลยค่ะ ต้นนี้เลี้ยงง่ายค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เราก็ จะจำหน่ายได้เลยค่ะ แล้วก็ที่จะให้ดูนะคะ ต้นอ่อนนะคะเนี่ย เขาจะมีสีสันที่สวยงามกว่า ยิ่งตัดเขาจะยิ่ง มีสีสันที่สะดุดตาขึ้นเลยค่ะ เหมือนต้นเนี้ย ถ้าเราตัดเขาออกไปด้วยเนี่ย ต้นใหม่เนี่ยค่ะต้นใหม่ จากต้นเดิมเป็นอย่างเงี้ย ถ้าเราตัดเขาต้นใหม่เขาเนี่ยก็จะขึ้นมาสวย
จะขึ้นไปแบบนี้ได้เลย
ได้เลยค่ะ
แบบนี้
อันนี้มันอยู่ที่ว่ายิ่งตัดยิ่ง แก่งโคนเขาถ้าเขายิ่งแข็งแรงเขาก็จะมีสีสันที่สวยงามขึ้น อย่าปล่อยให้เขาเลื้อยยาวอะค่ะ อันนี้จากประสบการณ์ที่เราได้เลี้ยงเขามา ระยะเวลาประมาณปีหนึ่งได้ค่ะ กับแปลงอื่นๆแต่แปลงเนี้ยเพิ่งจะได้5 เดือน เขาตอนแรกเราก็ไม่แน่ใจว่าสีสันเขาจะ สวยงามแต่ยิ่งเรายิ่งตัด เขาจะยิ่งแตก ขึ้นมาใหม่ เป็นแบบนี้ค่ะ ก็เคล็ดลับก็มีอยู่แค่นี้ค่ะคือ ยิ่งตัดยิ่งแตก แล้วก็ ปุ๋ย ให้ฉีด ตัวที่เน้นดอกอะค่ะสีสันเขาก็จะมาเองอะค่ะง่ายๆแค่นี้เองค่ะ ค่ะ